มึงดูเหมือนไม่แต่งหน้าเลยอะ ดูธรรมชาติอะ
ขึ้นกล้อง ขึ้นกล้อง งาม ขึ้นกล้องมาก งาม งาม งาม
ดูละมุนมากมึง เหมือนแต่งเหมือนไม่แต่งเลยเนี่ย
ธรรมชาติ งามป๋ายฟ้าป๋ายเมฆ
ปากยังคงแบบอมส้ม
ธรรมชาติมาก
ไหนดูแป้งเหรอ ตรงข้างเนี่ยเหมือนแป้งมึง ตรงแก้ม ตรงแก้มอะ ตรงแก้มฝั่งใกล้ๆ หูแบบแป้งเลย
บอกเดี๋ยวมาแมนเลอะหมดอะ
ต้องเปลี่ยนเบอร์แป้ง ต้อง
งาม ป๋ายฟ้าป๋ายเมฆ งาม งาม